สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Khaothiipp อีกแล้วนะคะ วันนี้ ลุคเป็นไง คือแบบ อุ๊ย ยูนาบีหรือเปล่า ไม่ตั้งใจ ยูนาบีแบบว่าไม่มีหน้าม้า ใช่แล้วค่ะ วันนี้จะพามาม้วนผมเล่นกันนะ นี่เห็นไหม มันเป็นแบบว่า จากผมแห้งเสีย กลายเป็นแบบผมดูมีสุขภาพดี ดูแบบดูมีวอลลุ่ม อ่า ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลยค่ะว่า Khaothiipp ทำยังไงให้ได้ทรงนี้มานะคะ ไปเลย เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้นี่ค่ะที่ม้วนผม วันนี้ Khaothiipp ใช้เป็นแกน ยี่สิบห้า นะคะ ไม่แน่ใจจะเห็นไหมเออ มันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้ โอเค แกนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มาอธิบายก่อนนิดนึง ตรงนี้เราจะเรียกว่าแกนใหญ่นะ อันนี้เรียกว่าแกนเล็ก ตัวนี้นะคะ ส่วนอันนี้ วันนี้เราจะใช้ที่ความร้อน สองร้อย องศาค่ะ โอ้โอ หายไปไหนแล้ว นี่ ตรงนี้ สองร้อย องศา เพราะว่าผมเราเป็นผมเส้นใหญ่แล้วก็ แห้งเสียมาก ถ้าเกิดว่าความร้อนไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ ลอนก็จะไม่อยู่ แล้วก็
อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาหวีผมก่อน หวีผมให้ทั่ว ขออนุญาตมองกระจก มองไม่เห็น เห็นปะว่าผมเราแห้งเสียมากมาก แล้วก็ฟูด้วย อ่ะ อันดับแรกนะคะ เริ่มจาก พับอันนี้ลงไปก่อน แล้วเราก็ง้างออกนะคะ ก็แล้วเอาแกนใหญ่ไว้ในหัว อย่างนี้ ก็คืออันนี้ก็ทำการรีดผมก่อน เพราะว่าเหมือนเป็นการเคลียร์เส้นผมอะค่ะ จากคลิปเก่าๆที่เคยสอนไปแล้วเนาะ นี่เคลียร์เส้นผมคือมันจะช่วยให้ผมเป็นระเบียบแล้วก็เงาด้วยค่ะ แต่ความร้อนต้องถึงนะ ผมถึงจะเงา นี่เห็นไหมผมเงาขึ้นมาเลยจากผมที่แบบแห้งเสีย วิธีการนะคะก็คือจับอย่างนี้ จับให้ถนัดมือนะ จับอย่างนี้ แล้วก็เอานิ้วชี้มาเป็นตัวง้าง อ้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็คว่ำอย่างนี้ แล้วก็ มือสอดอย่างนี้ ลูดๆๆเพื่อให้ ผมเงาค่ะ ส่วนข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลย
ตรงปลายแล้วก็หักข้อมือเข้ามา คือแบบวิธีการหักข้อมือคือจับอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆบิดเข้าหาตัวแค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อเราเคลียร์เส้นผมเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการม้วนผมกัน โดยเราจะแบ่งครึ่งซ้ายขวาแบบนี้นะคะ นี่ คือแบบไม่ต้องตรงมากก็ได้ เอากะกะเอา แล้วทีนี้เราจะแบ่งทีละช่อ โดยการ อ่ะ เอาข้างนี้ก่อนนะ วิธีการแบ่งนะคะ ก็คือเราจะกรีดตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเลย นี้ค่ะ ช่อไม่ต้องเล็กแล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้ว นี่ค่ะ ก็จะได้ช่อประมาณนี้นะ อ่า จากนั้นเราก็ใช้เครื่องม้วนค่ะ โดยการทำอย่างนี้นะ เอาใหญ่ไว้นอก เล็กไว้ใน แล้วเราก็มาทำอย่างนี้ นี่ แล้วเราก็ลูดไปให้สุดปลายผม แล้วก็ค่อยๆม้วนขึ้นไปค่ะ แล้วก็ค้างไว้ สิบห้า วินาที นับ หนึ่ง สอง วิธีคลายออกนะคะ ก็คือค่อยๆ ค่อยๆง้างอย่างนี้ค่ะ แล้วค่อยๆปล่อยเขาลงมา โอเค แล้วก็ทิ้งไปข้างหลังเลย แล้วเราก็วางที่หนีบผมไว้ก่อน เอ๊ะ ขอโทษค่ะ ที่ม้วนผมไว้ก่อนนะ แล้วก็มาทำอีกข้างนึงค่ะ เราจะทำทีละข้างนะคะ ซ้ายขวา เพื่อที่แบบว่าเราจะได้รู้ว่าช่อหลังเราจับผมไปแค่ไหน มันจะได้เป็นลอนเสมอกัน แบบนี้นะ ข้างนี้ก็เหมือนกันก็คือเอาใหญ่ไว้นอก เอาเล็กไว้ในนะคะ โดยการทำอย่างนี้ แล้วเราก็ลูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้ผมเงาขึ้นนะ แล้วก็ม้วนลงมา โอเค แล้วก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นับไป สิบห้า วินาที
เหมือนเดิมนี่ค่อยๆคลายก็คือเหมือนแบบทำเนี้ยกึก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 ให้มันออกมา นี่ได้ร้อนแล้วโอ้ยร้อนนะระวังทิ้งไปข้างหลัง แล้วก็มาทำกันต่อเลย เห็นไหมคะ Khaothiipp จะกรีดตั้งแต่ช่อบนลงมาเพื่อให้มันเป็นลอนแนวเดียวกัน ใหญ่ไว้นอกเล็กไว้ใน นี่
แกนนะคะ เราจะตั้งแกนไว้เสมอเพื่อที่แบบว่าผมหล่นลงมาจะไม่หลุดออกจากแกนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำผมอย่างนี้ คือไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ว่าเราจะเมื่อยนะ ถ้าเราแบบมัวแต่ม้วนอย่างเงี้ย อืม นี่แล้วก็ไปถึงโคนอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทิ้งไว้ ค่ะ ใหญ่ไว้นอก เล็กไว้ใน อันนี้เป็นการม้วนออกนะคะ แล้วเราก็จะม้วนขึ้นไปเป็นแนวตั้งนะคะ จะ เราจะเอียงนิดนึงก็ไม่เชิง สี่สิบห้า องศา แต่ก็ ช่อนี้ไม่ติดไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยม้วนรอบหน้า
แบบนี้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งที่ไม่ติดใช่ไหม นี่ อันนี้ นี่ได้ทั้งหมด เอาออกไป
ใหญ่ไว้นอก เล็กไว้ในเหมือนเดิมค่ะ เราต้องม้วนไปให้ถึงปลายนะ ไม่งั้นมันจะกระเดิด ได้แล้วก็อ้าออกมานิดนึง แล้วก็ค่อยๆคลาย
อ่ะ มาถึง นี่คือเสียประมาณหลังหูนะคะ หลังหูเลย นี่หู จุ๊บจุ๊บ นี่ก็คืออันนี้ถือว่าเป็นช่อหน้าเราแล้ว เราก็จะแบ่งอันนี้แบ่งได้สองอัน นี่ อย่างนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิม
แต่อันเนี้ยเป็นช่อหน้าใช่ไหมเราก็จะตั้งใจนิดนึง
อย่าลืมหวีให้มันแบบว่าเป็นเส้นเดียวกันนะ
ส่วนสำคัญมาแล้ว ก็คือส่วนหน้า แล้วก็จะม้วนเหมือนเดิม ส่วนที่มันแบบ ผมที่เราเป็นสไลด์ก็ มันก็จะค่อยๆหลุดไปแล้ว แล้วก็เริ่มใหม่ค่ะ แล้วเราก็เหมือนเดิม นอกไว้ ผิด ใหญ่ไว้นอก อย่างนี้ นี่ อันที่ไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลัง อย่างนี้ก็คือให้เขาเป็นคลื่นๆไปก่อน พอมาข้างนี้เหมือนกัน ใหญ่ไว้นอกนะคะ ให้สุดปลายแล้วก็ม้วนขึ้นมา เนี่ยลำไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาจัดการจ้า เมื่อกี้รอยมันอยู่แค่ปลายใช่ไหม เราก็เริ่มจากแค่ที่มันมี แล้วก็ขึ้นมา
เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจะงอยปลอยหวาน เหมือนกันค่ะ อันนี้จะหมุนข้างซ้ายนะ ก็คือเอาใหญ่ไว้ซ้าย เล็กไว้ขวา แล้วก็จับมือนี้ แล้วก็ค่อยๆลงไป ทาบเอาใหญ่ติดกับหนังหัว เล็กไว้ข้างบน แล้วก็ม้วนอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ ค่อยๆบิดมือนะ แล้วก็ค่อยๆคลายอย่างนี้ ก็จะได้เส้นหน้าแบบนี้นะคะ แบบตอนนี้ที่เขาฮิตกันอะ
เส้นหน้าเกาหลีก็จะประมาณนี้ ทำให้ดูใหม่นะก็คือเอาใหญ่ไว้ หนังหัวแล้วก็หมุน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ทำอีกข้างนะคะ ฮึบ อันที่ไม่เกี่ยวเราก็ปัดไปข้างหลังก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ต้องทำนี้ ส่วนข้างนี้ต้องทำนี้ก็คือเอาใหญ่ไว้ในหัวแต่ว่าตอนนี้เราทำนี้ก่อนแล้วเราค่อยบิดไปนี้เห็นไหมใหญ่ก็จะอยู่ในหัวแล้ว นี่ ประมาณนี้แล้วก็เสยไปเสยแบบอุ้ยไม่ได้ตั้งใจ มีรอน ส่วนผมหน้าอย่างนี้นะคะเราทำอย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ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 แล้วก็ม้วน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  นี่เป็นไงน้องเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นนี่คือหน้าม้ายูนาบีที่ฉันปัดไปมันยาวแหละ สับมือไม้ข้าง ชิง เป็นไงไม่ได้ตั้งใจแล้วที่นี้เราก็จะปล่อยให้เขาเย็นนะคะ การที่เราแบบว่าทำไปทีละข้างซ้ายขวาแบบนี้มันก็คือการเหมือนแบบ ให้มันเย็นเสมออะ แบบรอให้มันเย็นเสมอถ้าเกิดว่าเราทำซ้ายไปก่อนแล้วมาทำขวาแล้วพอนั้นเราก็มาสางเลย มันก็จะกลายเป็นว่าข้างนี้ยังไม่ทันเย็นเลยแล้วเราไปสางแล้วมันก็จะไม่อยู่ทรงนะ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้อันนี้คือการที่ยังไม่สางก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขอดูกระจกหน่อย โอเคแล้วเราก็จัดลอน นี่ถ้าใครจะไปงานก็คือไปแบบนี้ก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะอย่างอันนี้เรามาเจอช่อที่ ไม่ถึงปลายใช่ไหมคะมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นตั้งๆอย่างนี้เห็นไหมเอ่ยนะแล้วก็ ทำตามนี่เข้าไปตามลอนเขาเลยแล้วเราก็ม้วนไปค่ะ เก็บปลายผมนี่เป็นไงงอนแหละ
เนี่ยเราก็จะมาจัดให้มัน ม้วนม้วนม้วนให้อยู่กลมเดียวกัน พวงเดียวกันก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างนี้ด้วยพออย่างนี้พอ ทั้งหัวเย็นแล้วใช่ไหม เราถ้าใครมีหวีแปรงนะคะ
ถ้าใครมีหวีแปรงก็ใช้หวีแปรงนะถ้าใครไม่มีก็เป็นหวีกลมนี้ก็ได้มัน ลักษณะเหมือนแปรงเหมือนกันนะอย่างนี้อืมแล้วเราก็มาทำอย่างนี้ค่ะ เอาหวี เอามือช้อนผมขึ้นมาแล้วก็หวีอย่างนี้แล้วก็แปรงค่ะ นี่มันก็จะกลายเป็นแบบ ลอนคลายๆไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็จับๆให้เขาอยู่ทรง เดียวกันนี่ค่อยๆแปรงนะคะอยากได้ประมาณไหนก็แปรงไปนี่เป็นไงมีวอลลุ่มดูแบบ ผมมีน้ำหนัก แต่ไม่ต้องแปรงเยอะนะแต่มันแบบว่า ลอนจะหายไปหมด อ่ะเนาะไม่ได้ไปไหนก็ก็ไม่ต้องฉีดสเปรย์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาแปรงข้างนี้ก่อน แปรงตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยนะ ปึ้ง ดูนุ่มสลวยปะ ดูดิ นี่แล้วเราก็จับ จับอย่างนี้นะ จับอย่างนี้แล้วก็เปิดหน้าไป มันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ เราเปิดหน้า ดูนะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบลอน ลอน เป็นขั้นๆ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นขั้นๆแบบ ลอนฟาร่าเบาๆ แต่ก็ไม่ถึงกับฟาร่า ไม่ได้ตั้งใจมาก จับอย่างนี้นะ แล้วก็เปิด ม้วนอย่างนี้ อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม ก็จะได้อย่างนี้แล้ว ยี่ เสร็จแล้ว หรือ นี่จะแผ่ๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็ล็อกสเปรย์ ถ้าเราจะไปงานนะ แล้วเราก็เก็บปลายผมมาข้างใน ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ เสร็จแล้วไปถ่ายรูปก่อน